สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง วี เอ็น พี Market คลิปนี้ผมก็มายืนอยู่แถวแถวสกายวอล์กช่องนนทรี ซึ่งเป็นสกายวอล์ก ที่เป็นทางเชื่อม ระหว่าง bts สถานีช่องนนทรี กับรถโดยสารด่วนพิเศษ brt แล้วก็อาคารรอบๆตั้งอยู่เหนือทางแยก จุดตัดถนนสาทรกับถนนนราธิวาสราชนครินทร์ ตรงนี้ก็เป็นทางเดินเชื่อมรถไฟฟ้า bts ช่องนนทรีกับสกายวอล์ก แต่ละวันนะครับก็จะมีผู้คนเดินไปมา แล้วบางท่านนะครับก็จะมาแวะถ่ายภาพถ่ายรูปบริเวณนี้ มีให้เห็นตลอด คลิปนี้ผมจะเดินไปที่สวนช่องนนทรี ในสัญญาที่สองนะครับ ก็คือในช่วง จากถนนสาทรไปจนถึงซอยนราธิวาสราชนครินทร์ซอยเจ็ด ซึ่งสวนสาธารณะคลองช่องนนทรีในช่วงที่สองนี้เขาก็เปิดให้บริการแล้วนะครับตอนนี้ ก็มีหลายท่านสอบถามมาว่าอยากจะเห็นบรรยากาศล่าสุดนะครับ หลังจากที่เปิดไปปีสองปี สภาพล่าสุดจะเป็นเช่นไรนะครับยังไงเดี๋ยวผมพาเดินเข้าไปดู ก็เดินมาเรื่อยๆนะครับก็มาถึงจุดที่เชื่อมต่อกับรถด่วนพิเศษ brt ซึ่งอยู่ด้านหน้านะครับแล้วก็ซ้ายขวาก็จะเป็นทางลงของสกายวอล์ก ตรงนี้ก็จะมีจ่ายตั๋วแบบอัตโนมัตินะครับเขาก็ปิดไปแล้วนะเนื่องจากว่าตอนนี้รถด่วนพิเศษ brt นะครับเปิดให้บริการฟรี ก่อนหน้านั้นก็เก็บสิบห้าบาทตลอดสายตอนนี้ท่านใดที่จะไปนั่งนะครับก็ฟรีเลยนะ จาก bts สาทรนะครับ ไปจนถึงแยกรัชดาราชพฤกษ์ก็แถวแถวรถไฟฟ้า bts ตลาดพลู ตอนนี้ผมก็เดินเข้ามาในส่วนที่เป็นskywalkทางเดินลอยฟ้านะครับที่จะไปลงทางสวนคลองช่องนนทรี ตอนนี้ก็ดูสภาพก็ยังสวยงามนะครับ ทางเดินสะอาด แล้วก็มีต้นไม้อยู่ด้านขวา กรุงเทพมหานครก็เปิดใช้ทางเดินลอยฟ้าแล้วก็สวนลอยฟ้าสวนคลองช่องนนทรีเพื่อให้ประชาชนได้เดินทางเชื่อมต่อ รถโดยสาร brt สถานีช่องนนทรี แล้วก็รถไฟฟ้า bts สถานีช่องนนทรี รถโดยสาร brt สถานีสาทร แล้วก็สถานีช่องนนทรีของรถไฟฟ้า bts โดยเชื่อมกับอาคารต่างๆนะครับที่เป็นย่านธุรกิจโดยรอบก็เป็นทางเดินที่ให้ความสะดวกสบายนะครับแล้วก็เกิดความปลอดภัยในการเดินทาง ก็เดินมาถึงทางแยกนะครับ ก็จะมีทางตรงกับทางซ้าย ถ้าเราเดินตรงนะครับก็ไม่ผ่านสวนหย่อมนะผมจะเดินทางซ้ายนะครับโดยผ่านสวนหย่อมจะไปดูว่าสภาพสวนเป็นอย่างไรบ้าง ก็เดินผ่านมานะครับเหมือนเขาปรับปรุงบางอย่างนะครับเกี่ยวกับต้นไม้นะ โดยในสวนหย่อมนะครับก็ยังดูว่ามีต้นไม้ที่มีความเขียวชอุ่มแล้วก็ ร่มรื่นนะครับไม่มีต้นไม้เหี่ยวเฉา สำหรับสวนสาธารณะคลองช่องนนทรีในช่วงที่สองนะครับก็จะเริ่มจากถนนสาทรไปจนถึงซอยนราธิวาสราชนครินทร์ซอยเจ็ดระยะทางก็ประมาณสองร้อยเมตร วิวด้านบนนะครับบริเวณสวนหย่อมนะ ก็ดูค่อนข้างจะสวยนะครับเป็นวิวมองดูเห็นมุมตึกสูงๆ ผมก็เห็นนะครับมีประชาชนทั่วไปนะก็เดินเข้ามาในสวนนะครับเดินเข้าบ้างเดินออกบ้างนะ ก็ยังมีคนมาใช้บริการนะครับพอประมาณ ไม่มากเท่าไหร่นะครับแล้วก็ยังพอมีให้เห็นอยู่ตลอด ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเวลาประมาณบ่ายสองบ่ายสามนะครับ ช่วงเย็นๆก็อาจจะมีผู้คนเข้ามามากกว่านี้ ตรงนี้นะครับด้านขวาผมลงมาจากสวนหย่อมนะถ้าเราจะขึ้นสวนหย่อมด้านบนนะครับก็ไปทางบันไดนะ ถ้าเกิดว่า เราไม่ผ่านสวนหย่อมนะครับก็มาใช้ช่องกลาง เดี๋ยวตอนกลับนะครับเดี๋ยวผมจะเดิน ในสวนที่ไม่ผ่านสวนหย่อมไปนะครับ ตอนนี้ผมก็เดินลงมาเรื่อยๆ เพื่อจะไปยังสวนคลองช่องนนทรีนะครับไปดูน้ำในคลองว่าเป็นอย่างไรบ้าง แล้วก็ไปดูสภาพต้นไม้ ตามโค้งต่างๆนะครับก็จะมีจุดที่เราสามารถจะนั่งพักผ่อนได้ ล่าสุดนะครับต้นไม้ที่ปลูกไว้นะก็สูงขึ้นมากนะครับ มีการดูแล อย่างดี ต้นไม้ดูสวยนะครับพื้นที่ดูสะอาด สวนต่างๆนะครับเมื่อก่อสร้างแล้วนะ ถ้าไม่ดูแลปรับปรุงนะครับมันก็จะเสื่อมโทรมไปนะถ้ามีการดูแลนะครับก็ยังคงสภาพดีอยู่ แล้วพวกต้นไม้ต่างๆนะครับก็จะขึ้นปกคลุมทำให้ดู เป็นบรรยากาศที่ร่มรื่น ตรงนี้ก็เป็นลักษณะคล้ายๆจุดนั่งเล่นนะครับเป็นลานกว้างเป็นคล้ายๆลานกิจกรรมนั่งเล่นพักผ่อนตรงนี้ก็ เรียกว่าสวนกวาง เดี๋ยวผมจะเดินเข้าไปด้านในจนสุดนะครับ ในส่วนนี้ก็มีการ ทำทางเดินนะครับมีลานกิจกรรมใช้พื้นที่พักผ่อนแล้วก็มีน้ำตกนะครับซึ่งเป็นน้ำในคลอง ที่บำบัดแล้วแยกจากน้ำทิ้งที่อยู่ด้านล่างในท่อระบายน้ำใต้คลอง รู้สึกว่าน้ำตกก็ไม่ได้เปิดนะครับตอนนี้ น้ำในคลองนะครับ ที่บำบัดแล้วก็จะแยกจากน้ำทิ้งที่อยู่ด้านล่าง โดยก็จะมีน้ำดีอยู่ด้านบนนะครับส่วนน้ำเสียนะพวกน้ำทิ้งน้ำซักล้างต่างๆจะอยู่ใต้คลองนะ ก็ลึกไปประมาณสี่เมตรนะครับ โดยน้ำฝนน้ำเจ้าพระยาเนี่ยอยู่ด้านบน ต้นไม้ขึ้นสูงมากเลยนะครับตอนนี้เดินก็ระวังนะส่วนนี้จะไม่มีราวกันตกนะครับ เดี๋ยวผมจะข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับโดยใช้สะพานลอยนะแล้วก็เดินสุดตรงนี้แล้วข้ามสะพานลอยไปได้ ตอนนี้ผมข้ามสะพานลอยมาแล้วนะครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดสุดเลยนะ ของทางเดินเราไปไม่ได้แล้ว จนกว่านะครับจะมี ช่วงที่สาม ซึ่งผมก็ยังไม่ทราบนะครับจะสร้างเมื่อไหร่นะแต่ก็สร้างแน่นอนนะครับในช่วงที่สามก็จะตั้งแต่ซอยนราธิวาสราชนครินทร์ซอยเจ็ดนะครับจนไปถึงถนนจันทร์ตอนนี้ยังไม่มีการก่อสร้าง ตอนนี้มีการก่อสร้างในช่วงที่หนึ่งนะครับก็คือช่วง ที่เป็นถนนสุรวงศ์นะครับมาจนถึงบริเวณแยกสาทร ตอนนี้กำลังสร้างอยู่ และที่เสร็จแล้วช่วงที่ผมเดินมา ก็ต่อจากช่วงสาทรนะครับมาถึงนราธิวาสซอยเจ็ด ยังไงแล้วช่วงที่สามนะครับมีการก่อสร้างก็จะรีบนำมาให้ชมอีกครั้งหนึ่ง สะพานลอยนะครับเราก็สามารถจะเดินมาจากสองฝั่ง ของถนนนราธิวาสราชนครินทร์ได้นะครับจากฝั่งขาเข้าหรือฝั่งขาออกก็ได้เดินข้ามมานะครับก็ปลอดภัยนะจริงๆเขามีทางม้าลายด้วยนะแต่ว่าผมแนะนำนะครับเดินขึ้นมาบนสะพานลอยจะปลอดภัยที่สุด เราก็มาลงสะพานลอยนะครับ ตรงสวน ฝั่งที่เป็นด้านขาเข้าไปทางแยกสาทร ก็พอมีนะครับมีผู้คนเข้ามาเรื่อยๆนะมีเดินเข้าเดินออกนะครับ ก็เป็นจุดพักผ่อนนั่งเล่นกลางกรุงอีกจุดหนึ่งที่เป็นสวนขนาดไม่ใหญ่มากนะครับ ต้องรอให้เสร็จก่อนนะเสร็จทั้งสามช่วงนะครับ ก็จะมีความยาว สองจุดหก กิโลเมตรก็จะทำให้มีพื้นที่นะครับการพักผ่อน มากยิ่งขึ้น ตรงนี้ก็มีทางที่เป็นม้าลายนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ผมจะเดินในช่องกลางเลยนะ ช่องที่ไม่ผ่านสวนหย่อมนะครับด้านขวาก็จะผ่านสวนหย่อมนะที่ผมเดินมาแล้ว ตอนนี้ผมไม่ผ่านนะครับเดินตรงเลย สวนคลองช่องนนทรีแผนเดิมมันก็จะมีถึงห้าช่วงนะครับ ในช่วงที่สี่กับช่วงที่ห้าตั้งแต่ถนนจันทร์ไปจนถึงถนนพระรามที่สามนะครับ ก็โดนตัดออกไปนะ ตอนนี้ก็เหลือสามช่วงนะครับ คือช่วงที่หนึ่งที่สองที่สามนะครับจากถนนสุรวงศ์ไปจนถึงถนนจันทร์ตามแนวถนนนราธิวาสราชนครินทร์ ตามมุมต่างๆนะครับก็จะมีที่นั่งเล่นนะ คลิปนี้นะครับผมก็ลงคลิป กับ วี เอ็น พี Market นะครับ ในช่อง วี เอ็น พี Market ก็จะเป็นช่องเสริมของช่อง วี เอ็น พี มีเรื่องเล่านะครับ บางจุดที่ขาดหายไปหรืออาจแตกต่างกันนะครับก็จะมาลงใน วี พี Market เพราะว่าช่อง วี พี มีเรื่องเล่านะครับ ก็จะรับในส่วนทางการก่อสร้างก็เยอะนะครับ นำบรรยากาศล่าสุดมาฝากกันนะครับสวนคลองช่องนนทรีในช่วงที่สอง จากถนนสาทรถึงซอยนราธิวาสราชนครินทร์ซอยเจ็ดล่าสุดก็สภาพเป็นแบบนี้ ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอ ขอบคุณสำหรับการกดติดตามไว้พบกับ วี พี Market ได้ใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ